เสียใจมากเลย
เขาเขาแจ้งมา
เขาบอกว่า นรกรเสียแล้ว ลูกชาย <chuckles>
เขาทำงานหนัก
เขาคอยดูแลแม่มาตลอดอะ <chuckles> เขาเพิ่งมาทำ
หนูเพิ่งมาทำ
ใช่ค่ะ
ถึงปีไหมคะแม่
ยังไม่ถึงเขาเพิ่งย้ายมา
ยังไม่ถึง
เขาก็บอกอยู่ว่าเขา เขาจะกลับ เขาไม่อยากมาทำแล้วมันไกล มันอันตราย เขาต้องการเงินเยอะที่ไปเลี้ยงครอบครัว เสี่ยงก็ต้องทำแม่ เขาสาหาพ่อเขาทุกครั้ง บอกพ่ออะ พ่อไปไหน เขาธรรมดาเขาจะไปหอมพ่อเขามาตลอด หนูรักพ่อนะ เขาจะบอกพ่อเขารักพ่อเขาทุกครั้ง พ่อไปทำงานก่อนนะ แล้วก็แม่สวัสดีครับ ผมไปทำงานก่อนนะ ตอนตีสองค่ะ
ตีสอง
เสียใจมากเลย
เขาเขาแจ้งมาว่าไงบ้างครับคุณแม่
พ่อโดนตรงนี้
ว่า
โดนตรงนี้พ่อทนไม่ไหว
ว่า ลูกชาย สะพานถล่มแล้วจ้ะ
ครับ
ก็บอกว่า นรกรเสียแล้ว ลูกชาย <chuckles>
อะไรแม่
คือลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวเลย
ใช่ค่ะ
เขาทำงานหนัก
เขาคอยดูแลแม่มาตลอดอะ <chuckles>
อ่า เขาทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วจ๊ะ
เขาเพิ่งมาทำ
หนูเพิ่งมาทำ
ใช่ค่ะ
ถึงปีไหมคะแม่
ยังไม่ถึงเขาเพิ่งย้ายมา
ยังไม่ถึง ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยมาเล่าไหมแม่ว่าตอนทำงานมันเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
บอก
เออเขาบอกว่า
แต่ก็ทำ ทำเพื่อลูกเขา เพื่อแม่ เพื่อลูก
แสดงว่าเขาเพิ่งย้ายมาตรงแคมป์พระรามสองเนี่ยไม่นาน
ใช่ใช่ค่ะ
แค่อยากย้ายมาตรงพระรามสองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เขาก็บอกว่ามัน เขาก็บอกอยู่ว่าเขา เขาจะกลับ เขาไม่อยากมาทำแล้วมันไกล มันอันตราย อะไรอย่างเงี้ย เขาก็พูดอยู่ แต่เขาทำเพื่อลูก เขาบอกว่า เขาบอกว่าทำงานเนี้ย มันก็สบายหน่อยแม่ คือว่ามันไม่เหนื่อยไม่อะไร คือว่ามันได้เงินเยอะ เขาต้องการเงินเยอะที่ไปเลี้ยงครอบครัวจ้ะ <chuckles>
ทั้งทั้งที่เขารู้ว่ามันอันตราย
ใช่ค่ะ
เราเคยเตือนไหมครับว่าแบบทำงานที่นี่มันอาจจะอันตรายเสี่ยงนะ
ที่บอก
อืม
เขาบอกประจำ เขาบอกว่างานนี้มัน มันเสี่ยง เสี่ยงก็ต้องทำแม่ <chuckles>
อืมแต่เราก็ต้องทำ
ใช่
ตอนที่ทราบข่าวร้ายอะค่ะแม่เขาโทรมาบอกว่ายังไงบ้างใครเป็นคนโทรมาบอก
สายงานเขาโทรมาบอก
อืม
เขามาบอกกับคนน้องชาย น้องชายก็ขึ้นไปเรียกแม่บนบ้าน
อืม
ก็บอกว่า พี่นารู้ไหมว่า พี่อ้ำเสียแล้วอะไรเงี้ย <coughs> ก็แค่นั้น <chuckles>
เห็น เห็นว่าเมื่อเช้าหลานเมื่อวานหลานชายก็ถามหาคุณหาคุณพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ก็สาหาพ่อเขาทุกครั้ง บอกพ่ออะ พ่อไปไหน ก็ธรรมดาเขาจะไปหอมพ่อเขามาตลอด ตื่นเช้ามาเขาจะเข้าห้องพ่อเขาไปหอม หนูรักพ่อนะ
อืม
เขาจะบอกพ่อเขารักพ่อเขาทุกครั้ง
อืม
แต่ตอนทำงานเขาจะมาหวัดดี มากอดลูกเขาว่าพ่อไปทำงานก่อนนะ แล้วก็แม่หวัดดีครับ ผมไปทำงานก่อนนะ แม่ก็จะบอกว่าขับรถดีๆนะลูก ทุกครั้งเขาจะสวัสดีแม่มาตลอด
แม่คะอย่างพอย่างพระรามสองมันเกิดเหตุการณ์แบบบ่อยมากเลยเราเราอยากจะบอกหน่วยงานหรืออะไรยังไงให้มันสร้างให้เสร็จจะได้ไม่มีใครมาเสียชีวิตแบบนี้ไหมคะแม่
ใช่ ก็ ก็ไม่ให้อยากเกิดกับลูกเราอีกอะไรประมาณนั้นอะค่ะ
วันนี้อยากจะพาลูกชายไปวัดไปที่วัดไหนยังไงคะ
วัดบางพูนจ้ะ
สวดกี่วันคะ
บ้านเกิดค่ะ เจ็ดวันค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ